All that's left is a window to my soul. Come and get it.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม Maek ammer แล้วนี้เราก็อยู่กันกับ รายการเล่นไปเรื่อย EP ที่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้
เท่าไหร่ไม่รู้
<laughs> กูลืมแล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมตำนานหนึ่งครับก็คือเกม
<laughs> ลืม มันเจอสุดเหลือเกินทุยมันคือเกมแฟต
ครับ <laughs> มันคือเกมแฟตครับผม ก็ ผมก็ไม่ทำมาประมาณกี่เดือนแล้ว แล้วนี่คือ deathmatch ให้อ่ะเฮ้ยลมอ่ะเสียงลมอาจจะเข้ามานิดนึงเพราะว่า กูมาเล่นนอกบ้านเนี่ยฮะ
หัวแตก
<laughs> กูก็มาเริ่มเกมแบบตายกระโปงมากเลย เดี๋ยวต้องหันหลังให้ลม เฮ้ย
I am Value สายยายิงล้มนี่ของจริง
<laughs> ก็ คุณเห็น intro มาหรือยังฮะ นั่นแหละฮะ <laughs> intro ที่กูขยันที่สุดในโลก ไอ้เหี้ยขยันทั้งคืนเลยอ่ะ กูรู้สึกว่าลมแม่งแรงที่ไหนนะ นี่ครับ ก็ ทำไมผมไม่ไปเล่นBrothers in Arms กูยังโหลดไม่เสร็จนะ <laughs> ไอ้ <laughs> ว้าว
นี่คือ The Star Sniper
ว้าว โอ้ยเฮียมึงอยู่ไกลขนาดนั้นเยอะ นายแน่นักเหรอ นายแน่นักเหรอ
นี่มึงยิงไม่โดนเลยนี่
ไม่ นายแน่เหรอ
นี่มึงยิงไม่โดนกูยิงเลยกัน
เอ้ยก็ฝีมือผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ถ้ามึงหลุดนี่คือร้องไห้อะนะเฮีย
เฮ้ยเก็บสุผม sniper เดี๋ยวไม่มีกล้องอีก
แล้วก็ intro นะครับแม่งเป็น intro ประจำเขาเรียกว่าอะไรผมจะใช้เป็น intro ประจำ Flats เลยแล้วกันนะ โอเคทำไมกูขี้เกียจตัดเนี่ยมันจะใช้ intro ร่วมกันดูด้าว้าวฟ้าวฟ้าวฟ้าวว้าวฟ้าวฟ้าวเย้าเด้อฟาก
อืม
นี่
อืม อืม
นี่ มึงยิงมา
อ้าวกระสุนหมด
มึงยิงมามึงยิงมา
no scope no scope
โอ้ยย้อยต้องย้อยไป ไม่สูงว่ะเนี่ย ต้องกินนมสักหน่อยละ
ปิ้ว วันนี้ไปกิน
โอ้ย
วันนี้ไปกิน
โอ้ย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 โจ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  ก็ Flats นี่ผมก็จะทำประมาณเยอะๆเลยมั้ง
เออ
นี่ <laughs> ความฟุกระดับพระเจ้า
เออ
ความฟุกระดับพระเจ้า
เจอมุมยิงแล้วครับจังหวะนี้เราจะเล็งหัวเขา
เอ้ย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 
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยไม่อุ้ยจอห์นวิกจอห์นวิกจอห์นวิก
เหมือนลันแล้วเนี่ย
ไอ้
เครื่องเริ่มลันแล้วเนี่ย
เฮ้ยไก่ไก่ก็ไม่ได้ใกล้แต่มึงเปิดตำแหน่งแล้วเรียบร้อยกูเปิด
ลันแล้วเนี่ย วัด
The fuck รู้สึกว่ามันไม่ได้เอาเชี่ยเฮ้ยกำบัง cover take cover
มีการยิงกดในตำนาน
อ๋อเฮียกูรู้แล้วกูเห็นตำแหน่งแล้ว
ยิงไม่โดนเลยนะ
ไม่โคตรวืด
เดี๋ยว
ไอ้สัสเอ้ย
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
เฮ้ย
เดี๋ยวขออีกทีขออีกที เดี๋ยวอีกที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 
โคตรวืดกูไม่ได้ฆ่ามึงสักครั้งเลยนะเนี่ยโอ้ย
นายขอลองบ้าง AK ตานี้จะโดนไหมเนี่ย
โอ้โห มือปืนระดับพระการไอ้สัสโอ้ย
เฮ้ยว่าไม่ต้องเล็กยิงจะแม่นกว่าเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มึงทำไมไม่เตยมึง
เมื่อ
professional
ปืนตั้งอยู่นี่เสียโจร
โอ้ยแม่ง take cover แบบโคตรเนียนไอ้สัส
ปืนที่แม่นที่สุดในโลกสกา
แม่ง
กดครับผมกด
ดูคุณมิสูนี่ชอบจับกดคนเนาะ
ไม่ผมจับกดแต่โลจิบหายแล้ว
โอ้ทำไมมันไม่ตายคุณผู้
โคโรนาไวรัส
ชม
I am ติดโคโรนาไวรัสเรียบร้อย
ผมว่าแม่งโปรละ professional ละ
ปืน ผมติดโคโรนาไวรัสเรียบร้อย
โอ้ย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 มันโดนเนี่ยมันกระสุนยังไม่โดนผมเลยมันตายแล้วมันโปรแน่นอน
เอา ปืนผมติดโคโรนาไวรัสครับจังหวะนี้ ปืนผมติดโคโรนาไวรัส
กูถ่ายไม่ได้เพราะมึงเป็นศัตรูกับกู โดนกระสุนเข้าไปตายเลยผมจะถ่าย2ช่วงนะก็คือช่วงเขาเรียกว่ายิงกันกับยิงบอทนะโอเค อย่าเอาโทรศัพท์มาใกล้ไหล มันจะเสียงเข้ามาว้าวว้าวมึงรู้ตำแหน่งกูได้ไง
อ๋อเมื่อกี้เห็นอะไรดำๆอ่ะ
โปร
โอ้กระสุนมันกระจายสุดเหลือเกินอ่ะ อืม
โอ้โห
อืม หัวแตก
ทำไมผมกากอย่างนี้
กูเลยแต่สไนได้สัตว์ โอ้โหสไนกว่า
เออว่ะกูมี M16 เฮ้ย
เออ
เออทำไมไม่ใช้ปืนที่มันกระจายวะไอ้เหี้ยกูก็โง่อยู่ตั้ง
อ่าเออ
นาน นาน นมแน่โอเคโอ้ย ถ้ามึงไม่อ่านได้กูงอนนะเนี่ย ทำไมวะทำไมมันไม่โดนวะ มันใช้โปรแน่นอนวะไอเนี่ย
โปรลบลีก The Matrix
มัน โปรแบบ
The Matrix I am the Matrix กูยิงนิ่งๆยิงยิงอ่ะกูยิงนิ่งๆมึงยิงเลยเนี่ย
The <laughs> Matrix อยู่นิ่งๆเดี๋ยวกูยิงไม่โดน เนี่ยมันโปรแล้วครับ <laughs> แม่งเดิน
เนี่ยนิ่งๆเนี่ย
อยู่นิ่งๆเดี๋ยวกูยิงไม่โดน
เดี๋ยวยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
ยิงมันนี่เหรอ นี่ เนี่ยกูยิงโดนหัวมันแล้วเนี่ย
ยิงไม่โดนอ่ะดิ
เออ กูว่าแล้วทำไมมันลอยกูยิง กูว่าแล้ว ก็เป็น ทำไมผมมาเล่นสองคนเพื่อนไม่ใช่เพื่อนสิ
กูไม่มีเพื่อน
กูไม่มีเพื่อน ก็คนที่มาเล่นด้วยมันก็ไม่ได้มาเล่นฮะ อะไรนะกูพูดเลยนะ คนที่อยากมาเล่นด้วยมันก็ไม่มาสักที
เออ อ้าวสีฟ้าก็ชิบหายอ้าว no กระสุนก็จะหมด
ว้าว ไม่โคตรโปรเลย
ไม่มัน
ก็มาต่อกันในเฟสที่สองก็คือเฟสหรือเปล่า ด่าน
สร้างแม่งไม่ต้อง
ก็คือเดอะพิซซ่าคัมปานี
คอมพาเนล
ก็เดี๋ยวคุณก็ดูนี่ครับโอ้โหน่ากินเดียว ไอ้สัตว์
กะเพราไข่ดาว
มิตสุกะเพราไข่
กะเพราไข่ดาว
กะเพราโคโรนา
แล้วก็ฮอทดอกหนึ่งอัน
โอเคเราไปเริ่ม หัวขวดเอ้ย
รถเวน เริ่มกันเลย
เริ่มกันเลย ก็ปาโวเหมือนเดิม
ยิงบอลง่ายดีนี่แหละ
ก็พื้นที่มันมีที่สูงไงเนาะ ก็ขออภัยแล้วผมกินอะไรก็ไม่รู้กูเจ็บคอ
อ๋อมึงกินลูกอม
กินลูกอมยิ่งเจ็บคอไอ้สัส
กูหิวเลยสัส
เฮ้ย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 
โอ้ มึงดูปืนนี่สิเออ
เฮ้ยเฮ้ยข้างๆ แตกไอ้สัส
อ้าว reload
ไปวิ่งมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ปิ้ว
สองตัว กูยิงอะไรเนี่ย
ปิ้ว
เนี่ยทำไมกูเล็งสูงมันไม่โดนวะ
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
แตก
นี่มันคือแป้ง
<laughs> มันคือแป้งอะ
รู้สึกเหมือนผมจะตายแล้ว
นะคุณหา นะคุณ
โอ้
ถ้าคุณจะตายถ้าคุณรู้สึกจะตายใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นไรครับคุณไปกินขนมกับชิบหายโภชนากันดีกว่า
ไปครับ
ไอ้สัตว์แม่งโคตรฝืดคอครับผมตอนกินเข้าไปแล้วไอ้แป้งล้วนๆเลยมันคือแป้ง
มันคือแป้ง
ไม่ใช่อะไรเลยมันคือแป้งครับผม แป้งที่ไม่สุกเลยฮะ ทำไมไม่เกิดวะ
อยู่นู่นโว้ย
ปกติมันจะเกิดข้างล่างไง
โอ้มันคือฝูงนั่นคือฝูง
ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาติดตามปืนโคโรนาไวรัสเฮ้ยโอ้มันยิงหลังกู ฮัลโหลฮัลโหล
อะไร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 
ฮัลโหล motherfucker ฮัลโหลฮัลโหล
อะไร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 
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ไง
ไม่รู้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 กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แตก ไม่เหรออะไรอะไรแตกกันเหรอโทนตามช่องครับ
คิดดีไม่ได้เลย หัวแตก
ฮะ ทำไมเดี๋ยวผมปรับปุ่มมันใกล้เกินไปว่ะกดยิงแล้วมันกด reload
อันคุณก็ขึ้นมาดิเดี๋ยวจะกันให้เนี่ยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้นี่ยืนตรงนี้
จะกัน
ยืนตรงนี้ไม่งั้นจะโดนยิงตรงนั้นเนี่ยมายืนตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นี่มึงยืนเนี่ยตรงตัวยืนเนี่ยตรงตัวยืนเนี่ยเออตรงนี้เออ
ไหนวะ ตรงนี้เหรอ อะไรทำไมไอ้รถเวน
ไปปรับปรุงสิรออะไร
ไม่งั้นก็ขอตัดแล้วกันนะ ตัด
โอ้
ไม่ตัดดีกว่าจะเล่นจนกว่าไอ้นี่ดีกว่า
โอ้ โอ้ ปิ้วหัวแตก
ว้าว ว้าวเฮ้ยเนี่ยมัน reload อีกแล้วมัน reload อีกแล้วเป็นอะไรกัน reload reload ไอ้ขยะเอ้ย
เกีย
ขยะยิ่งหายเลยแตกไอ้ฮะ ขยะยิ่งหายเลย โทรศัพท์ขยะแต่กูก็เล่นได้แค่
ยังไงนู่น เสียงปืนที่คุณเคย
เปี้ยง กูไม่รู้ กูไม่รู้อะไรเลย
เสียงปืนที่คุณเคย
เสียงปูนเหรอ
เสียงปืนที่คุณเคยนี่มันอะไรกัน
ว้าว โอ้ my god ไอสัตว์เอ้ยปืนทุกกระบอกมึงจะเป็นโคโรนาไวรัสได้จริงๆเนี่ย มาละ เปี้ยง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 มี headshot อุ้ยอุ้ย triple ฟ้าไอ้ยัดปอก นี่ปืนระดับพระเจ้า
กูยิงอย่างกับปืนโกนไอ้สัตว์ดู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 
ปืนระดับ S
ดูดูกูยิงเหมือนปืนกลเลยไอ้สัตว์
ไหน
เดี๋ยวนะดูนะ ฟังเสียงนะ
ไม่เป็นไรกูไม่เห็นอะไรเลยนอกจากฟ้ามันขาว เดี๋ยวขึ้นไปดูแป๊บ reload ละ ใครแตก
กูแตก
ชิปไปแล้ว <laughs> ปืนคนละหน้ากูไปแล้วหนึ่งเหลือกี่ตัววะ
เหลือ100 ตัว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วผมยิงไม่เก่งอยู่เก่งแต่กับบอทไอ้ฮะ <laughs> อยู่ไหน ช้างกูอยู่ไม่ใช่
โรนี่กูทุย
<laughs> อุ้ยชิบหายละ
จะพายละ FBI open up!
เฮ้ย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 โอ้ยเหี้ย เนี่ยกูไม่โดนเลยกูจะโดนตุ๋ยแล้ว
เดียว ฉันเป็นเธอปกป้องใจ
มึงมาเปิดเพลงสบายใจจังเลย
ที่มีในใจ ฉันจะสู้ต่อไป
กูจะตายแล้ว
จะสู้จนกว่าได้ใจฉันไม่แค่อะไรเป็นสู่สวรรค์จะลืม
อุ้ยเชี่ย ไม่เหี้ยสัตว์ว้ากูไม่คุ้มกันใครแล้วคุ้มกันตัวเองดีกว่า หยุดคุ้มกันหยุ
รู้สึกเหมือนเจ้าจะหน้ามืดตามัว
ดคุ้มกันคนอื่นแล้วมากินขนมกับผมดีกว่า
ไม่มันต้องพูดว่า เลิกกินข้าวมากินขนมข้าดีกว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแตกสองเย้มึงเกิดไหนวะ เกิด sector เกิด sector
สุดท้าย แล้วมาผ่อนคลาย
เกิด sector แล้วมา
สงครามครั้งนี้ฉันอาจต้องตาย
เกิดบ้าน มึงว่า
กันว่าก็ทุกครั้งเลย
มันคนร้องเพลงแบบผิดเคมากแล้วผิด
เรานั้นทำ
เค
ผิดคีย์
อะไรคือผิดเควะ
เขาไม่ได้ผิดคีย์โว้ย
โอ๊ย
เปลี่ยนเพลงแป๊บ
อุ้ย มึงมีปืนแล้วมึงซ่ามากเหรอ ซ่ามากไหมกินโค้กอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ย แตกสอง อุ้ย triple kill โอ้ยโอ้ยจะตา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 ยคุณมิด
เฮ้ย
มิด
เดี๋ยวนะ
มิดดู
โอ้
ช่วยกูก่อน อ๋อจิมหายละจิมหายละวิ่งวิ่ง run why are you running แตกสอง
ว่าอยู่ละนี่
Why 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 why
ว่าอยู่ละนี่ โอ้ อะไรเดี๋ยวก็จีแปะ
กูต้องไปหามีมาใส่ละ
เหลือตัวเดียว นี่ก็ตายได้นะ
กูตายได้ไงวะ
อะไรเดี๋ยวก็จี
เออ อุ้ยมันเกิดตรงนี้โคตรดีเลย
แปะ
I like a goat เจ I like a goat เจ ไม่ไอ้สัตว์ ก็
อะไรเดี๋ยวก็จี
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับผม
อ้าว น่ะ
นั่นนี่โคเดโวมาซากะ
น่ะนี่ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ผมยิงมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ย
ปืนจงกลายร่างเป็นโคโรนาไวรัสเดี๋ยวนี้
งั้นก็ โปรดรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับผม
ไอ้หน้า
ปืน
ปืน
โคโรนาไวรัสเลเวล
บวก
1
ปืนบวกเอาเหี้ย
บวก speed attack EA 1 EA speed attack คือความเร็วการโจมตี1 EA อีเขียวบักเขียวนี่แม่
นี่
เบิกบวก attack 100%
บวกนี่เอาเงินออกจากคลังใช่ไหม
นั่นมันเบิก เมื่อเราอันนี้ใช่ไหม
อะไรวะ
ทุยช่างแม่ง
กูไม่เข้าใจมุกว่ะ
โอ้เดี๋ยวนะรู้สึกเหมือนปืนกูบอก attack 300% แล้วว่ะ
พ่ออุ้ยข้ายิงโคตรเท่เด้อ ทำได้ไงอ่ะ
โอ้อยากให้อาจารย์สอนปะล่ะ
กูต้องตัดช็อตเมื่อกี้เข้าปกคลิปแล้วล่ะ
ตามหัวแตกเฮ้ยฟุ้งฟุ้งฟุ้งนู่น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 
พ่อ
อ่าฮะ
ว้าว หายไปทั้งแผงไอ้เหี้ย
ว้าว มันคือแป้ง มันคือแป้ง
โอเคเราไม่
มันคือแป้ง
ต้องสนใจแป้งกันเราไปสนใจข้างใต้ดีกว่า หยุดใจเกเรแล้วมายิงปืนกับผมดีกว่า เนี่ยมัน reload มัน reload มัน reload ไอ้ห่า
ปิ้วอะปิ้วเฮ้ย ฟาดด้วยดาบปืนฟาดด้วยทางปืน
แตก
ฟาดด้วยดาบปืน
โอ้โหโคตรกระตุกเยโด
ฟาดด้วยดาบปืน
เหี้ยโคตรกระตุก อุ้ยได้ triple kill
มีปืนบงเอามึงเอาปืนบงมานี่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 สวย
เหมือนกูเป็นดีโอแล้วแต่มึงไม่หยุดเวลาให้กู
เดี๋ยว
โอ้โห โจทาโร่
โอ้โห
เขี่ยเขี่ยเขี่ยโอ้โหมาเยอะยิ่งไหมเอ้า กูใช้จากูนอฟยังไงเนี่ย
โอ้
กู ได้มา3 คนแล้วมึงอะ ไปเปลี่ยนกูไปเปลี่ยนเป็นจากูนอฟตอนไหนวะเอา
บวก attack 50 EA บวก attack 500 EA
AK กูมือ AK ที่เป็นแป้ง
นั่นมัน PK เออปืนกูบอก attack 3 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้ววะ มาดูนี่สิ
กูให้มึงเลยล้านหนึ่ง
ทำไมวะ
ไปยิงแม่ง
<laughs> จำเพลงไม่ได้วะ
ไอ้สัตว์เอ้ย อะไรอ่ะ
ดูปืนนี่สิบอก attack 3 ล้าน EA ปืนก๊อก
เออกูละอิจฉามึงยิงเอาอ้อย
อีสานเรื่องอะไรยิงปืนแบบนี่เหรอ
กูไม่เคยทำได้นะ
ให้อยากให้อาจารย์สอนปะล่ะ
ต้องให้กูสอน ปืนมันลั่นโคตรช้า
โยทาโร่
เดี๋ยว
โอ้โหแทนที่เจ้าจะเดินหนีแต่เจ้ากลับเดินหาข้าอะไรอย่างนั้นเหรอ
ถ้าข้าไม่เดินไปหาเจ้าข้าก็ยิงเจ้าไม่ได้สิ
โอ้โหงั้นก็เชิญยิงข้าตามสบายเลยอะ
โอ้ โอ้ โอ้ลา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  โอเค ก็เมื่อกี้ก็เป็นการปิดคลิปที่เตรียมกันมาโคตรนานเลยอ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แต่ถ้าไม่ชอบก็อย่าลืมกด dislike เพื่อเป็นกำลังใจในการ หายไปของคลิปของผมนะโอเคก่อนจากกันก็ใครก็ได้ฆ่ากูที นี่โจทาโร่สักอย่างไอ้สัตว์ โอ้ยกูยิงไม่ได้ โคโดดิโอดา